พรรคภูมิใจไทย
ตัวอย่างยิ่งใหญ่
จัดพิธีกรรมอย่างใหญ่โตมโหฬารแต่มีอยู่สามชื่อเท่าที่สแกนอย่างเร็วๆมีอยู่สามชื่อหมาแก่สะดุดก็แล้วกันใครไม่สะดุดหมาแก่สะดุด
ที่ ใช่ค่ะ มาไงเนี่ย
สองชื่อแรกนะ
ค่ะ
ชื่อแรกก็คือ นายกเบี้ยวชื่อที่สองก็คือสสฟลุก
อืม ค่ะ
นายกเบี้ยวก็คือพ่อสสฟลุกก็คือลูก
ค่ะ
เป็นพ่อลูกบ้านใหญ่ธัญบุรี
อืม
ชื่อจริงๆก็คือกฤษดาและ
กฤษดาหลีนวรัตน์และ
มนัสนัน
มนัสนันท์หลีนวรัตน์อดีตสสปทุมใช่ไหมอืม
ด้วยความเคารพบ้านใหญ่ธัญญะเป็นคู่กัด กับบิ๊กแจ๊ส
เมืองปทุม
ที่ผมแปลกใจที่ผมสะดุดตรงนี้
เพื่อไทยตอนนั้นเขาอยู่เพื่อไทยไง คู่กัดกับบิ๊กแจ๊สตอนอยู่เพื่อไทย
ปูเป็นพื้นฐานสั้นๆนายกเบี้ยวสสฟลุกบ้านใหญ่ธัญญะสังกัดพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
แล้วเป็นคู่กัดกับบิ๊กแจ๊สคำรณวิทย์ธูปกระจ่างซึ่งวันนี้ยืนอยู่ ขั้วสีน้ำเงินก็คือไปอยู่กับภูมิใจไทยพูดกันตรงๆ
ค่ะ
แต่อยู่ๆ
นายกเบี้ยวกับลูกชาย
แต่อยู่ๆ ภูมิใจไทยเขาคิดยังไงอะ รับคู่กัดของบิ๊กแจ๊สเข้าพรรค
อืมเขาจะ
บิ๊กแจ๊สกับพ่อลูกบ้านใหญ่ธัญญะจะมองหน้ากันอย่างไรเพราะไปอยู่ในพรรคเดียวกันและที่สำคัญที่สุดนะ เขตเลือกตั้งสนามเลือกตั้งในจังหวัดปทุมธานี สีน้ำเงินจะให้ใครเป็น
ตัวหลักในการลงในแต่ละ
เป็นตัวหลักในการบริหารจัดการพื้นที่
เขต มันซ้อนกันอยู่ใช่ไหม มันมีปัญหาใช่ไหมอืม
ซ้อนหรือไม่ซ้อนไม่รู้ละในด้วยวิถีการเมืองเนี่ยมันมันเหยียบเท้ากันอยู่
อืม อ่ะแน่นอน
ทีนี้ทีนี้ในแต่ละจังหวัดมันจะต้องมันจะต้องมีขุนพล บริหารพื้นที่
ตัวหลัก ใช่ค่ะเป็นตัวหลักในการบริหาร
ทั้งจังหวัด
ใช่
บริหารพื้นที่ทั้งจังหวัดไง
ใช่ค่ะ วางเกมอ่ะ พูดง่ายๆอืม
ซึ่งโดยหลักแล้วนะนะโดย
เขาใช้น้ำหนักใคร
โดยวิถีมันต้องใช้บิ๊กแจ๊สนายกอบจซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า สามารถ ฟัดพรรคเก่าของบิ๊กแจ๊สสามารถฟักฟัดพรรคเพื่อไทยอยู่อ่ะ
ตอนก่อนหน้านี้ อ่ะใช่
ใช่
มันเห็นภาพกันอยู่มันมีผลงานเป็นที่ประจักษ์
ถูกไหม แต่อยู่ๆรับเอาคู่กัดของบิ๊กแจ๊สเข้าไปอยู่ในพรรค
บิ๊กแจ๊สเข้ามาอยู่ภูมิใจไทย แล้วบิ๊กแจ๊สทำไงเนี่ย
นั่นสิผมยังสงสัยอยู่ผมยังแปลกใจอยู่
อืม หรือเกิดอะไรขึ้น
ค้างไว้เป็นประเด็น
ค่ะ ให้ไปช่วยกันคิดต่อ
ค้างไว้เป็นประเด็น แต่เดิมนั้นเขาก็บอกว่าสู้กันอยู่สามขั้ว
ค่ะ
พื้นที่ปทุมนะ
อืม
ขั้วแจ๊ส ขั้วน้ำเงิน
อืม
ขั้วแดง และขั้วส้ม
แล้วก็พรรคส้ม อืม
ประธานโทษเขาสู้กันสามขั้วคือแดงน้ำเงินแล้วก็ส้ม
ใช่
ต่อมาแดงทำท่าจะเพลี่ยงพล้ำเพราะนายกแจ๊สบิ๊กแจ๊สเขาเทข้างสีน้ำเงิน
ค่ะ อืม
มันคู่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 ต่อสู้หลักมันก็ควรจะเป็นสีน้ำเงินภายใต้การบริหารจัดการพื้นที่ของบิ๊กแจ๊ส
ของบิ๊กแจ๊ส ค่ะ
สู้กับสีน้ำเงิน
ค่ะ
ขณะที่ สีแดง รอดเข้ามาได้สักหนึ่งหรือสองเขตนี่ก็บุญแล้ว
อืม
แต่ไปเป็นมามันเกิดอะไรขึ้นเอาคู่กัด
ไปแล้ว ไปแล้ว
ของบิ๊กแจ๊ส
ดูดไปแล้ว
เอองงเหมือนกันนะ
ดูดไปแล้ว ดูดไปแล้ว
งงเหมือนกันนะมันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
เออ
เกมบ้านใหญ่ของภูมิใจไทยเขาอืม
อ่ะไม่รู้
อืม
ไม่รู้